เปิดประสบการณ์ดูทีวีผ่านเน็ตด้วย TOT iptv ดูได้ทุกที่ทุกเวลา ติด TOT High Speed กับ ProNet ที วี เพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดูฟรี TOT iptv นาน หนึ่ง ปี วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดูย้อนหลังได้ กดไลค์เลย
Unbox and Installing เมื่อคุณเปิดกล่อง TOT iptv คุณจะพบอุปกรณ์ที่พร้อมมอบความบันเทิงไร้ขีดจำกัดทั้งหมด เก้า รายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กล่องรับสัญญาณ TOT iptv สอง Remote Control สาม สาย เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ สาย Ethernet หรือสาย แลน ห้า สาย เอ วี Cable หก เอ วี Adapter เจ็ด เอ ซี Adapter แปด แบตเตอรี่ สาม เอ สำหรับรีโมทคอนโทรลจำนวน สอง ก้อน เก้า คู่มือการใช้งาน กล่องรับสัญญาณ TOT iptv สามารถติดตั้งได้ง่าย เพียงคุณเชื่อมต่อสาย เอ ซี Adapter จากนั้นเชื่อมต่อกับทีวีด้วยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หรือหากทีวีที่บ้านของคุณไม่รองรับระบบ เอช ดี คุณก็สามารถเชื่อมต่อผ่านสาย เอ วี ได้เช่นกัน เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมความบันเทิงหลากหลายรูปแบบจาก TOT iptv ที่พร้อมตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์การรับชม ด้วยหลากหลายช่องรายการถูกลิขสิทธิ์ระดับโลก พร้อมช่องคุณภาพระดับ เอช ดี กว่า สามสิบสอง ช่อง และรองรับแอปพลิเคชันชั้นนำอีกมากมาย โดยคุณสามารถศึกษาวิธีการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมได้จากคู่มือการใช้งาน หรือหากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ TOT Contact Center หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือ TOT iptv Call Center โทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง TOT iptv Package Choice S อัปเกรดเพิ่ม ยี่สิบ ช่องถูกลิขสิทธิ์ เก้า ช่อง เอช ดี ชัดเจนจุใจ พร้อมรายการชั้นนำระดับโลก ทั้งวาไรตี้ ซีรีส์ รายการข่าว สารคดี สาระและความบันเทิงครบทุกรูปแบบ คุ้มค่ามากที่สุดในตอนนี้เพียงเดือนละ สองร้อยเก้าสิบ บาท เลือกความคุ้มค่า เลือก TOT iptv Package Choice S สมัครได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์บริการลูกค้า TOT ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ TOT iptv Call Center โทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง
วิธีการเติมเงินเพื่อใช้บริการ Movie on Demand วันนี้คุณสามารถเช่าภาพยนตร์ได้ง่ายๆที่บ้านคุณ เพียงเติมเงินเพื่อใช้บริการ Movie on Demand ของ TOT iptv โดยสามารถซื้อบัตรเติมเงิน TOT Prepaid Card ได้ที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น และที่ศูนย์บริการ TOT ทุกสาขาทั่วประเทศ ซึ่งคุณสามารถเติมเงินเข้าระบบสมาชิกของ TOT iptv ได้ตามความสะดวกถึง สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ หนึ่ง เติมเงินทางเว็บไซต์ เปิดเว็บเบราว์เซอร์แล้วเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที ไอ พี ที วี ดอท คอม ใส่ Username และ Password คลิกที่เติมเงินบัญชี เลือกจำนวนเงินที่ต้องการจะเติมให้ถูกต้อง คลิกตกลง จากนั้นเลือกไปที่ TOT Prepaid Card คลิกต่อไป กรอกรหัสบนบัตรเติมเงิน แล้วคลิกตกลง จากนั้นทำรายการต่อไป แล้วเลือกจำนวนเงินรวม เพื่อตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในระบบ ช่องทางที่ สอง เติมเงินผ่านกล่อง TOT iptv เลือกไอคอน ดูทีวีในหน้าแรก ไปที่บัญชีของฉัน เลือกเติมเงิน จากนั้นเลือกไปที่ TOT Prepaid Card แล้วกดต่อไป กรอกจำนวนเงินแล้วเลือกต่อไป กรอกหมายเลขบัตรเติมเงิน แล้วกดตกลง เลือกตกลงในขั้นตอนชำระค่าบริการ แล้วคลิกทำรายการต่อไป จากนั้นให้ตรวจสอบความถูกต้องของเงินคงเหลือในบัญชี วิธีใช้บริการรับชม Movie on Demand เมื่อคุณเติมเงินเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว คุณจะสามารถชำระเงินเพื่อใช้บริการ Movie on Demand จากกล่องรับสัญญาณ TOT iptv ได้ทันทีตามขั้นตอนต่อไปนี้ เข้าที่ดูทีวีในหน้าแรก เลือกไปที่ On Demand เลือกไปที่ Movie on Demand เลือกประเภทของภาพยนตร์ เลือกไปที่ภาพยนตร์ที่ต้องการ เลือกไปที่เล่นหรือราคา ยืนยันการสั่งซื้อ คลิก สั่งซื้อ เมื่อการสั่งซื้อสำเร็จ เลือก เล่น เพื่อรับชม เพียงเท่านี้คุณก็พร้อมที่จะสนุกกับการรับชมวิดีโอ on Demand ที่หลากหลายจากเรา TOT iptv More than just ที วี
เปิดประสบการณ์ดูทีวีผ่านเน็ตด้วย TOT iptv ดูได้ทุกที่ทุกเวลา ติด TOT High Speed กับ ProNet ที วี เพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดูฟรี TOT iptv นาน หนึ่ง ปี วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดูย้อนหลังได้กดไลค์เลย
Internet Connection กล่องรับสัญญาณ TOT iptv เฟิร์มแวร์ สองจุดศูนย์ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ สอง วิธี คือเชื่อมต่อด้วยสายแลน และการเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi วิธีการเชื่อมต่อด้วยอินเทอร์เน็ตหรือสายแลน เพียงแค่คุณเชื่อมต่อสายแลนเข้ากับอุปกรณ์ TOT iptv แล้วเข้าสู่หน้าแรก จากนั้นกดเข้าสู่ไอคอนตั้งค่า เข้าเมนูอินเทอร์เน็ต แล้วเลือกสวิตช์เปิดที่มุมขวาบน เมื่อการเชื่อมต่อสมบูรณ์ จะมีสัญลักษณ์อินเทอร์เน็ตปรากฏขึ้นที่มุมขวาล่าง และมุมขวาบนที่หน้าโฮม เพียงเท่านี้ คุณก็จะสามารถรับชมความบันเทิงจาก TOT iptv ได้ทันที วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi เมื่อคุณอยู่ที่หน้าแรก ให้กดไอคอนตั้งค่า เลือก Wi-Fi เลือกสวิตช์เปิดที่มุมขวาบน เพื่อให้กล่องเริ่มค้นหาสัญญาณ Wi-Fi จากนั้นเลือกสัญญาณ Wi-Fi ที่คุณต้องการ แล้วทำการใส่รหัสผ่านด้วยคีย์บอร์ดเสมือน หากรหัสผ่านเป็นตัวเลข คุณสามารถกดผ่านปุ่มตัวเลขบนรีโมทคอนโทรลได้ทันที เมื่อใส่รหัสเรียบร้อย ให้เลือกแสดงรหัสผ่าน แล้วตรวจสอบรหัสผ่านอีกครั้ง สุดท้ายให้กดที่เชื่อมต่อ เมื่อการเชื่อมต่อสมบูรณ์ จะมีข้อความเชื่อมต่อแล้ว ปรากฏขึ้นด้านล่างของชื่อเครือข่าย พร้อมสัญลักษณ์ Wi-Fi ปรากฏขึ้นที่มุมขวาล่าง และมุมขวาบนที่หน้าโฮม เพียงเท่านี้ คุณก็จะสามารถใช้บริการของ TOT iptv ได้ทันที เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน แนะนำให้เชื่อมต่อด้วยสายอินเทอร์เน็ตหรือสายแลน หรือหากคุณต้องการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ก็ควรปิดการเชื่อมต่อด้วยสายแลน และถ้าหากคุณต้องการเชื่อมต่อด้วยสายแลน คุณก็ควรจะปิดการเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi ทุกครั้ง เพียงเท่านี้ คุณจะสามารถรับชมความบันเทิงหลากหลายรูปแบบจาก TOT iptv ที่พร้อมตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์การรับชม ด้วยหลากหลายช่องรายการถูกลิขสิทธิ์ระดับโลก นอกจากนี้ คุณยังสามารถศึกษาวิธีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้จากคู่มือการใช้งาน และหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ TOT Contact Center หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือ TOT iptv Call Center โทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ฝนตกฟ้าร้องก็ดูได้ เปิดประสบการณ์ดูทีวีผ่านเน็ต ด้วย TOT iptv ชมมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่องรายการ พร้อม เอช ดี สามสิบหก ช่อง สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เลือกชมได้ตามสั่ง ดูรายการย้อนหลังสูงสุด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และอีกหลายช่องทางรับชม ไม่ว่าจะที่ไหน เมื่อไหร่ TOT iptv โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
TOT iptv Movie on Demand เพิ่มภาพยนตร์เกาหลีตามสั่ง อัดแน่นสาระและความบันเทิง เอาใจแฟนกิมจิด้วยไลฟ์สไตล์การรับชมภาพยนตร์รูปแบบใหม่ พร้อมมอบช่วงเวลาแห่งความสุขให้ทุกครอบครัวแบบไม่จำกัด กับ เจ็ด ภาพยนตร์คุณภาพ ที่กวาดรางวัลและทำรายได้ถล่มทลายในบ็อกซ์ออฟฟิศของประเทศเกาหลี นางวังบัลลังก์เลือด รักแรกในความทรงจำ ธนูสงครามพิฆาต ฮงกิลดง สองศูนย์แปดสี่ พบรักเมื่อทักเธอ ห่มรักเธอด้วยใจฉัน สองวิวาห์กับหนึ่งงานศพ TOT iptv Movies on Demand หนังสั่งได้ตามใจคุณ รับชมความบันเทิงที่คุณชื่นชอบได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง